เป็นบอกคนถ่ายรูปเอา
อันนี้เขาเอิ้นบ้าน
เอาไปแม่ไปเพิ่นเบิ้งลูก
อันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังเนาะครับนี่เนาะ
บ้านโชคอำนวยค่ะ
บ้านโชคอำนวยเนาะครับเนาะ
ค่ะ คนกำลังถ่ายทอดสดอยู่เลยเด้อบักล่า
ครับ
กำลังไล่สด
<laughs>
เขาถ่ายเลยว่ะ
บ้านโชคอำนวยอำเภอเมืองเนาะครับเนาะ
จ้าอำเภอเมืองแม่
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
จ้า
ก็ถ่ายเลยบ่
เออถ่ายเลยก็ได้ลูกถ่ายเลยถ่ายเลยมายังลูก นี่
เด้เห็นบ่เพิ่นใส่สุดขาวบักหลาก็มีสุดขาวพอดีไปย่างพอดีจ้อยลูก
ถ่ายเลยถ่ายเลย
แมน
เพื่อเปิดเทอม
เดี๋ยวฮอดใส่กระโทแหละก็สิ
<laughs>
เดี๋ยวแม่จะสิไปหาบเอาบัดทีนี้เปิดเทอม
ไปลาดเอาแหละเปิดเทอม
แมนแมนแมนแต่สุดขายไปอย่างนะเพิ่น
เป็นลูกศิษย์หลวงตาไปเรื่อยๆ
ย่างไปนั่งจมอยู่เข้าไปนั่ง
คุณแม่เป็นยังน้อนี่นอ
โอ้ยอัน
คือได้นั่งรถอันนี้
สะโพกเพิ่นอันแตกค่ะกระดูกแตกก็
บ่
หัวเข่านี่มัน
เลย
อื
อัน
ม
มันเฒ่าบ่ได้
บ่แข็งแรงพร้อมก็เลย
มันย่างบ่ได้
ทางหนึ่งมันอ่อนแรง
อายุหลายแล้วบ่ อายุหลายปานใดเจ้า
77ปี
โอ้77โอ้อายุหลายเนาะ77เนาะ เป็นเขาเนาะ อายุ77คุณยายชื่อหยังเนาะครับคุณยาย
ค่ะดูเนาะ
คุณยายชื่อหยังชื่อหยัง
ชื่อจันทาค่ะ
คุณยายจันทาอายุ77ปีเนาะครับเนาะ
ค่ะเจ้า
นี่ครับมารอ ให้หลวงตาเคาะเนาะ
นามสกุลท่านรงค์
หลวงตามาละ
คนมันบ่ใส่เกิดงานเลย
มาแล้ว
นั่งดีๆลูกนั่งสวยๆนั่งสวย
หลวงตาเพิ่นบ่ฮับเอาบ่นั่นน่ะเพิ่นมาแล้วหลวงตามาแล้ว
นั่งสวยๆมาแล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นเคาะหัวให้เด้อลูกเด้อบักล่า
ในนอนี่คือโชคดีแท้เนาะเป็นจังบุญเนาะ
จ้านึกล่ะจ้าเพิ่นจ้า
โอ้ยเป็นจังบุญเนาะ
ใส่แมสก็บ่ได้หาก็5-6
เออ
เดือนนะ
ใส่บ่ได้หรอกครับนี่มันอันนี้เล็กน้อย
มีแต่สีทราบเล่นอย่างเดียวพุ่น
มันมีแต่ซ่าออกแล้วแต่ภาษาเด็กน้อยเนาะ <laughs> โอ้
คักดัวนี่
โชค ได้บุญหลายคักแล้วนะ
บุญลายเด้อมื้อนี้ให้หลวงตาเคาะหัวเด้อลูกเด้อ
เออ
โอ้ยเฮาเกิดมาป่านนี้บ่ได้โทรศัพท์ เป็นแม่ก็ได้โทรทัศน์
เคยเห็นตั้งแต่ในโทรทัศน์ว่าติ
จ้า
จ้า
อ๋อ
นี่ละครั้งแรก
<laughs> นี่ละครั้งแรกเนาะ
จ้า
ยกขึ้นเลย เอาวางไว้
น้ำขันทายกขึ้นได้ก็ยกเด้อขันทายกบ่ได้ก็เอามือแตะไว้ก็ได้
จ้า
นั่งยกขึ้น
เดี๋ยวคลิปนี้เขาไปเบิ่งในช่อง YouTube อานนท์ถ่ายวัดเด้อครับเด้อ
จ้าถ่ายวัด
นี่เขาไปเลือกเบิ่งโลดเดี๋ยวผมจะเอารูปภาพคุณย่านี่ล่ะเอาขึ้นหน้าปก
จ้า <laughs> เอาคุณยายจันทานี่ล่ะเตี้ย
เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นหน้าปกกันนะเขาไปเลือกเบิ่งโลดในอานนท์ถ่ายวัด
จ้า ค่ะ
ครับ ถ่ายรูปคุณยายกับหลวงตาก่อน
นั่ง แรง
ครับยกของรอเลยครับ ยกน้ำเลยครับผม สาธุครับสาธุยกน้ำรอหลวงตาเลยครับเด้อ
ยกไว้ก่อนนะครับจับไว้ก่อนให้หลวงตาพ่อรับก่อนเด้อค่อยวาง
ครับ ยกไม่ได้ก็จับไว้แม่
หลวงตาให้นม
หลวงตาให้คุณยายเลยเด้อหลวงตาให้คุณยายเลยครับ
ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะคะคุณยาย เอาน้ำให้คุณยาย
น้ำนี่ก็ให้ยายนะครับ
ยกไว้ก่อนนะครับหลวงตาพ่อรับก่อนค่อยวางครับ
ลงมาได้
เอามาเลยให้เพื่อนไปบูชาที่บ้าน สะดุ้งเลย
เออเลยบ่ได้น้อยนี่ห้องเออเลย
หมดเจ็บหมด
สะดุ้งเลยว่าซั่น
เจ็บ โหโอ้ย ตื่นหมดเลยกู คนถ่ายวีดีโอนี่แหละตื่นเลย
สวัสดีครับ
สู้หล่ะสู้ยังโอ้
ครับ ครับครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ย ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
8:46 นาทีของวันที่ของวันอาทิตย์ที่20 มีนาคม 2565